สวัสดีครับกลับมาชมกันต่อนะครับในคลิปที่2ของ ทีมงาน ออมสิน BY ออมสินเอาชื่อนี้แหละชื่อที่มองเห็นกันง่ายๆนี่แหละ นะครับสติกเกอร์ที่แปะอยู่บริเวณ ด้านหน้ากระจกเจ้าฮิตาชิ เที่ยวแรกครับ สำหรับคลิปนี้แต่เป็นเที่ยวที่2สำหรับบ่อนี้ นะครับที่บ้านแนงมุดตำบลแนงมุดอำเภอ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ ล็อกกี้สุดหล่อ เสียโดม กำลังใส่ดินอยู่ครับ ก็จะเป็นการขุดสระนะครับช่วงเปิดหน้าดิน ทำทาง slope ลงไปอยู่ตอนนี้ เที่ยวแรกออกมาครับ เสียโดมมาแล้ว โอ้เสียโบ๊ทเสียโดมออกไปเสียโบ๊ทเข้ามา ร็อกกี้ครับ วันนี้วิ่งกัน5คันซึ่งคันที่5นั้นก็ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นทางด้าน ม้าขาวจ้าวเสน่ห์ครับ ซึ่งมากับ พระเอกเมืองช้างนะครับหนุ่มนนท์แล้วก็สาวนุ่นนั่งอยู่เบาะซ้าย ที่มีสติกเกอร์ คำว่าเบาะซ้ายที่นั่งเมียแปะอยู่ข้างประตูนั่นเองครับ ลงชั้นล่างแล้วเสียโบ๊ท เป็นคนประเดิมเที่ยวแรกครับ ที่ถอยลงไป บริเวณทาง slope อยู่ในช่วงเปิดบ่อขุดสระ นะครับ เที่ยวแรก เสียโบ๊ทประเดิมก่อนเลย ซึ่งหน้าดินนั้นแข็งอยู่แล้วครับไม่มีปัญหา อ้าวติดแล้ว เรียบร้อยครับ ติดแล้วครับ <laughs> โอ้มีรอยยุบนิดหน่อย นะครับ ข้างบน ดีว่ารถแรง ถอยเข้าไปเทียบฝั่งนู้นแล้วครับ ควันดำควันดำ โชว์ควันดำนิดหน่อยครับ เที่ยวแรก เสียโบ๊ทออกไปแล้ว ควันดำนี่ต้องยกให้เขาเลย ดินชั้นล่างนะครับขุดลงไปประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยก็จะเจอกับดินเหนียวแล้วก็ลูกรัง สวยงามเลยครับลูกรังด้วย แล้วก็ดินเหนียวด้วย เดี๋ยวรอม้าขาวครับคันสุดท้ายนะครับ จริงๆแล้วชื่อทีมงานเนี่ยเขาชื่อทีมงานขั้นเทพนะครับผม แต่ว่า BY ออมสินเนี่ยจะแปะอยู่ตัวใหญ่กว่า นะครับโอ้มาแล้ว ม้าขาวเจ้าเสน่ห์ วันนี้มาสังกัดอยู่กับทีมงาน ขั้นเทพ แค่ชื่อนี่ก็กินขาดแล้วครับ ปล่อยตัวไปครับ หลังจากที่กลับมาจากงานสี่เลนกระสังนะครับสายกระสังพระปาชัยเนี่ย ม้าขาวก็บาดเจ็บ พอสมควรนะครับแหนบหักแหนบหน้าหักไป2ตัว แหนบหลังอีก1ตัว ก็ได้พาไปหาซื้ออะไร แล้วก็มาประกอบ หลังจากประกอบเสร็จนะครับเมื่อวานนี้ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ทีมงาน เรายูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับไปช่วยบ้านไฟไหม้ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ซึ่งตัว ของหนุ่มนนท์แล้วก็สาวนุ่นของเราเนี่ยก็ติดภารกิจทั้งคู่ครับไม่ได้ไป FC หลายๆท่านก็ถามหา น้องติดภารกิจครับแต่ร่วมทำบุญด้วยนะครับ ก็สาธุด้วย ข้างล่างค่อนข้างเหนียวค่อนข้างแข็งครับ วันนี้เขามาเป็นคู่ สาวนุ่นบ่าวนนท์ เห็นแล้วน่ารักครับ FC ก็บอกอยากจะเห็นภาพแบบนี้ตลอดไป นับแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เขาก็จะมาคู่ตลอดไปแหละครับ เพราะว่าพรุ่งนี้สาวนุ่นก็จะเอาโรบอคอป คู่ใจออกมา อวดโฉม คู่กับม้าขาวจ้าวเสน่ห์แล้ว คู่สองพระนางของเรานะครับ พระเอกกับนางเอก ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว คันสุดท้ายนะครับม้าขาวจ้าวเสน่ห์ของเรา ปล่อยตัวไปแบบนิ่มๆครับ สบายๆครับ คลิปหน้าจะมีการลงล่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราจะคอยดูกันต่อไปนะครับว่า จะมีการเสียตูดเสียดากหรือเปล่า ค่อยว่ากันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ